ครับวิธีเอาฝา เพราะมันเปิดออกครับมันล็อก ให้เอา เชือกฟางครับ เชือกฟาง ให้เอาเชือกฟางยัดเข้าไปข้างในนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับออกไม่ออก ออกไม่ออก เห็นไหม ต้องใช้แรง ออกแล้วเห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ <laughs> มันเป็นวิชา วิชาที่เราต้อง วิเคราะห์นะครับเห็นไหมออกแล้ว ต้องใช้เชือกฟางเลยนะครับเชือกฟาง ออกแล้วประตูมันล็อก โอ้ ตัวนี้แตกเลย สงสัยได้เปลี่ยนนะครับเนี่ย โอเคนะครับวิธีเปิดฝานะครับท่านใดที่เปิดฝาไม่ออกก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ออกแล้วทีนี้